สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมรถเข้าใหม่ BMW X3 xDrive M Sport นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,000 cc 218 แรงม้านะครับผม ดูที่กระจังหน้านะครับโครเมียมแล้วก็สวยงาม แล้วก็เป็นชุดแต่งของ M Sport ด้วยนะครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นแม็กขนาด 19 นิ้วนะครับ ลาย Double Spoke นะครับ ชุดแต่ง M เห็นไหมฮะลายแต่ง M รอบคันนะครับ เพิ่มความดุดันแล้วก็สปอร์ตสีเบาะนะครับที่มาเนี่ยเขาเรียกว่าสีน้ำตาลคอนยักนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นสีที่ผมชอบมากจริงๆ พวงมาลัยนะครับก็เป็นชุดแต่งของ M Sport เช่นกันนะครับ คันนี้นะครับเป็น Push Start นะครับ มี Navigator เต็มจอแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Touch Screen ด้วยนะครับโอ้หน้าจอใหญ่อลังการ น่าใช้งานมากเลย พวงมาลัยก็เป็น Multi Function นะครับ มี Paddle Shift Control นะครับ มี Cruise Control แล้วยังมีปุ่ม SOS นะครับที่เป็นปุ่มช่วยฉุกเฉินนะครับ แล้วก็หลังคานะครับก็จะเป็น Sunroof อย่างนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็มาพร้อมกับระบบการขับขี่นะครับมีทั้งหมด Sport Comfort แล้วก็ Eco Pro นอกจากนั้นนะครับเรายังมี Wireless Charge นะครับที่สามารถชาร์จมือถือในรถได้เลย ที่นั่งฝั่งด้านหลังคนขับก็ไม่แพ้กันดูความสวยงามนะครับเบาะนี้ก็ใหม่มากสภาพใหม่กริบ เป็นสีที่แบบใครได้เห็นของจริงเนี่ยจะชอบมากผมว่าดูจากในกล้องเนี่ยก็ขึ้นกล้องนะครับดูจากของจริงเนี่ยก็ยิ่งสวยงามสบายตา ท้ายก็เป็นไฟฟ้านะครับเรามีกล้องมองหลังนะครับดูช่องเก็บสัมภาระนะครับกว้างขวางมาก แล้วก็มีม่านนะครับที่สามารถดึงมาปิดบังสัมภาระได้ลึกมากๆเลยนะครับเราสามารถนอนได้สบายๆแล้วก็ออกแคมปิ้งหรือทำอะไรเนี่ยกับกิจกรรมกับครอบครัวเนี่ยก็สบายมากเลยนะครับปิดเท่ๆนะครับ สวยงามดูลวดลายเส้นสายของไฟท้ายนะครับ ผมว่ามีความดุดันบวกสปอร์ตที่ดูโฉบเฉี่ยว ท่อนะครับเป็นท่อคู่นะครับนี่ท่อจริงคนที่มองหารถ HAV อเนกประสงค์นะครับแล้วก็อยากได้ความสปอร์ตเท่ๆไปด้วยเนี่ยก็คัน X3 รุ่นตัวนี้ก็ตอบโจทย์ แล้วก็เป็นเครื่องดีเซลนะครับประหยัดน้ำมันด้วยเช่นกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ BMW X3 นะครับมาในราคาเพียง 1,990,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดเครดิตดีเนี่ยฟรีดาวน์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลย และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ